เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าใบ cert ที่สำคัญที่สุดสำหรับตำแหน่ง AD คือใบ cert อะไร ใบ cert ตัวนี้จะเรียกว่าใบ cert Well Control ใบ cert Well Control ที่จะต้องไปสอบเพื่อให้ได้ใบ cert ตัวนี้มา เพื่อเป็นการการันตีว่าคุณมีความรู้เรื่อง Well Control มากน้อยเพียงใด ใบ cert ตัวนี้มันจะแบ่งแยกออกเป็น 2 ชนิด คือใบ cert ที่ 1 ที่เรียกว่าใบ cert Well Control IWCF IWCF เป็นใบ cert ที่ได้รับการยอมรับของฝั่งทางยุโรป และในประเทศไทย จะใช้ใบ cert ตัวนี้ ส่วนใบ cert อีกตัวหนึ่งของ Well Control จะเรียกว่า IADC ส่วน IADC จะได้รับความนิยมสำหรับงานที่เป็นบริษัทของทางฝั่งอเมริกา เช่นทางเชฟรอน หรือแลนลิก ที่มีลูกค้าเป็นบริษัทฝั่งอเมริกา AD จำเป็นจะต้องสอบผ่านตัว IADC ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 เลเวล คือ Driller Level Supervisor Level สำหรับ IADC ส่วน IWCF จะต้องผ่านเลเวล 3 ซึ่ง AD จำเป็นจะต้องเรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่อง Well Control รู้ลักษณะของ kick แล้วก็รู้ลักษณะทรายต่างๆ ที่มันจะสามารถทำให้เกิด Well Control ได้ และจะจำเป็นจะต้องคำนวณหาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่อง Well Control จึงจำเป็นจะต้องมีใบ cert ตัวนี้ที่เรียกว่า Well Control